ค่ะมาถึงแล้วนะคะร้านเจลาโต้ฟินาเล่ค่ะวันนี้นะคะเราเดินทางมาแถวบางรักแล้วเราก็แวะมาที่ร้านนี้โดยการชักชวนของส้มนะคะที่แบบมาที่ร้านนี้
อีเบิร์ดค่ะ
บรรยากาศร้านนี้ชอบมากค่ะชอบตรงที่มันเป็นสีม่วงสีเหลืองประทับใจที่สุดเลยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าร้านแล้วร้อนมากเลยเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เขารับสมัครพนักงานอยู่นะคะตอนนี้ ราสเบอร์รี่ใช่ไหมคะอันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ เปรี้ยวๆทีรามิสุนะคะ
มันก็จะแบบมีเนื้อ
อร่อยไหม
ครีม rose
ไม่อร่อย
work นะเอานี้อันนี้ลูกสกู๊ปหนึ่งแล้วก็ หาเปรี้ยวๆอีกอันหนึ่ง ผลไม้รวมค่ะ สับปะรดสับปะรด อามาเรตโต้นะคะเป็นอัลมอนด์ที่ผสมแอลกอฮอล์ จะไม่แผลงฤทธิ์แน่นอนค่ะเดี๋ยวชิมให้ดู จะมีกลิ่น
เออ
นิดนึง ไม่กินแล้วไม่เมากินทำไม อะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ
พาสต้า
แต่เขาว่าของทุกอร่อยมันเหมือน
เหมือนเวเฟอร์เลยอะ
พาสต้าพาสต้าจำนวนช้อนที่พวกเราชิมไป
ครบทุกรสแล้ว
อร่อยมากจริงๆค่ะค่ะตอนนี้นะคะไอติมมาเสิร์ฟแล้วเราสั่งเสาวรสกับครีมโรสไปค่ะตามที่เห็นเลยแล้วก็จะเริ่มชิมพร้อมกันทุกคนจงจับช้อนค่ะเริ่มนะคะเราจะตักเหมือนกัน1
เนี่ย
2 3
นี่คือที่เพิ่ม
วิปครีมหวานหวานวิปครีมหวาน กินพร้อมกันสองรสแล้วอร่อยนะ เชื่อเราเพราะนี่เรากินสองรสพร้อมกัน
อันที่ราดเนี่ยเลย
มา
มันจะหล่น
นั่นไง
นี่ไง
อุตส่าห์ตัดให้แล้ว ขอโทษ ไม่ทุกคนจะได้กินอย่างสะดวกอะ
ส้มส่งลิงก์มาเขาบอกว่าเนี่ยแบบถ้าเห็นร้านเนี้ยนะจะต้องร้องว่าเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ทำไมล่ะ
แล้วไง
ทำไมล่ะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มันเมดิเตอร์เรเนียนตรงไหน ถามเจ้าของร้านดิ
1 2 3
เมดิเตอร์เรเนียน
แบบนี้เรียกตะโกนเหรอ บ้านฉันเรียกกระซิบ
มีคนแอบมองอ่ะ
พาคุยกับเขาหน่อยสิ
ค่ะ
ค่ะแล้วนะคะเราก็เดินกันมาถึงแล้วค่ะร้าน Hobby Yeast นะคะเป็นร้านคาเฟ่ที่เราจะพาทุกคนเข้าไปค่ะมา เข้ามาเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Hobbyist ค่ะแล้วนี้บรรยากาศก็รอบๆร้านก็จะมีทั้งชั้นบนชั้นล่างโดยพวกเราขึ้นมานั่งกันชั้นบนค่ะ บรรยากาศนะคะแล้วก็นี่ที่นี่เขาจะมีเกมมาให้เล่นซึ่งอันนี้คือเกมที่พาเลือกมาค่ะอูโน่ค่ะ
เอามาถ่ายก่อนสิพา
ขอกินสีแดง
อร่อยมากค่ะอันนี้เป็นอิตาเลียนโซดานะคะเราสั่งเป็นน้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งก็คือเฟรนช์ฟรายเพราะเราไม่อยากกินของหนักกัน เรากลัวอิ่ม เราต้องไปต่อภารกิจของวันนี้สำหรับร้านนี้คือเราจะเล่นเกมอูโน่ค่ะเพื่อหาผู้ชนะ
อย่าพึ่งอีกยังไม่
เพื่อหาผู้แพ้ดีกว่า โชคดีนะคะอันนี้ไพ่มันเป็นไพ่แบบเหมือนแบบไพ่ปกติเพราะปกติ
แต่ไม่ปกติเป็นไง
เล่นไพ่ดิสนีย์แล้วมันก็จะมีแบบไพ่มังกรต้องฆ่ามังกรให้ได้ถ้าฆ่าไม่ได้ไปต่อไม่ได้โคตรแบบ น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันเล่นอูโน่กันอย่างจริงจังค่ะโดยหาคนแพ้เพียงหนึ่งคนโดนทำโทษโดยการถ่ายรูปอุบาทอุบาทแล้วก็3คนที่ชนะค่ะจะต้องเป็นคนคิดแคปชั่นแล้วก็ลงรูปให้โดยที่คนนั้นห้ามซ่อนห้ามลบห้ามอะไรก็ตาม
เอาเห็นไพ่หมด
ตอนนี้เป็นยังไงล่ะคะคุณพา
ตื่นเต้นมากค่ะ
ไม่ถ่ายได้ปะ
แล้ว
ให้ในมือ
มือสั่นแล้วค่ะ
นกแม่งตอมพัดแล้ว
ตอนเรานะ
ส้มชนะคนแรกนะอันนี้
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาเป็นสีแดง โอ้ย คือมันไม่จบสักทีอ่ะ
เออนั่นดิ
มาค่ะใครจะสู้พูดมาเลยได้ไพ่ดี
เยอะพอกัน
เอาสีเหลือง
อ่ะเปลี่ยนเป็นสีแดง
โอ้ย พี่จุ๋ย เต็มมือเลย
พาเลิกเล่นไป
ไม่เอาแล้ว
ดีมากทุก
เดี๋ยวจะโยนอะไรดีแล้ว
สั่นวันเดียวแหละ
มีสีเขียวอ่ะ
นั้น
มีสีเขียวอ่ะ
ถ้ามีพาก็ลงไปแล้วดิหรือเปล่าวะ เออ
สวยแล้วไง
ไม่ต้องเลย ซุกพาลง
หกเขียวหกเขียวหกเขียว
วางดีๆ
ทำยังไงหกเดี๋ยวอูโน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 
เคลียร์ปะ เคลียร์ปะเอาอันนี้วางไว้แล้วก็
ไม่เอาแล้วอ่ะ
อ้าว
ไอพาโดน โฉมหน้าผู้แพ้
Loser! You're a loser!
มันแบบว่า
ค่ะ
อะไรนะ มาผู้ที่ชอบที่แคปชั่นให้คน
เป็นคนแบบดีเด่นด้วยนะเป็นคนแบบตั้งโทษเองด้วย
โอ้ไม่เปลี่ยนโทษเลย
สรุปพาเป็นคนแพ้ค่ะ
ไม่ได้บอกเล่นสามตา
ไม่
ตาเดียวก็เหนื่อยแล้วบอกเลย
ตื่นเต้นจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่ลง
นะ
เดี๋ยวเข้าไป
รู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อแพ้
โกงอ่ะ
ใครโกงคะ
ทุกคนเลยค่ะ
ใครโกง
ทุก
มันไม่มีใครโกงโกงยังไง
คนขี้โกงอ่ะรอบแรกส้มแพ้แล้วเดี๋ยวรอบนั้น
มันเป็นรอบสาธิตอ่ะ
ค่ะรอบนี้เราสาธิตบ้างเลย
ไม่ได้
สาธิตเลยสองรอบ
ถึงแล้วค่ะกับ Toy Game Cafe นะคะตอนนี้แล้วก็เดินเข้ามา
ไม่ทันต่างกัน
อาจจะลึกลับนิดนึงแต่เราก็มาถึงแล้วเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในค่ะตอนนี้ร้านกำลังว่างเข้ามา นี่ก็ ว้าย ว้าย จอดจ้า
มันต้องเป็นแรกไง
เหลือน้อยแล้วเธอ ค่ะตอนนี้เราเข้ามาถึงกันในร้านแล้วนะคะเราสั่งอาหารก่อนได้ไหม ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านนะคะเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็เป็น fresh milk
เอามือออก
กับนักเก็ต
เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน
แล้วก็พานะคะมีความ
เอาใส่หน้ากากดิ
ประทับใจกับร้านมากชื่นชอบเกมไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากโชว์นะคะเป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆโอ้ย
ไม่เราต้องใส่ก่อนใส่ก่อนแล้วค่อยทาน อ้าวเหรอ
ตัวไหนส่ง
ใส่ไปเถอะเร็ว
ตีหัวเลย
เดี๋ยวจะขอกินนมแป๊บนึงนะคะ คือตาอยู่ข้างในเนี่ย ลืมตาไม่ขึ้น
เฮ้ยเอาเทมขึ้นตาก่อน
ใส่แว่นมาใส่แว่น
ๆเหมือนมีหนวดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันชัดขึ้นนะทุกคน
เออมันชัดขึ้นจริง
มันชัดขึ้นอันนี้พูดจริง confirm
ๆอ๋อนี้
เกมแรกที่คุณพาอยากจะเล่นคือเกมอะไรคะ
อยากเล่นเกมวีค่ะ
พูดชัดๆเลยค่ะดังๆมันอยู่ในหน้ากาก
อยากเล่นเกมวีอ๋อ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิคะเกมวีคือเกมอะไรคะ
เกมตรงนั้นนะคะ ไอ้แท่งขาวๆ
แค่นี้เหรอ
แว่นหล่นเลย แว่นหล่นอ่ะ
อ๋อคุณขอบคุณค่ะ โรแมนติกจังเลย
นี่ไม่มีอะไรจะคุยแล้วใช่ไหม
อะไรเลอะปากใช่ไหม
ประทับใจประทับใจให้ป้าหน่อย ตอนนี้กำลัง
เลือกรถ
เลือกรถค่ะว่าเราจะตกแต่งรถด้วย
ไปพา เลือกได้ยังพาเลือกได้แล้วใช่ไหมพูดสิ
เลือกได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เลือกเรื่องกำลังเลือกตัวเลือกรถนะคะ
เฮ้ยนี่มีแบบ
เราเล่น Mario Kart ค่ะ
ลูกโป่งได้ด้วยเหรอ
ค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่เราไปกินมาคาเฟ่3ร้านนะคะ ก็ทุกคนมีความประทับใจกับร้านมากเลยเฉพาะพาประทับใจร้านไหนมากที่สุด
ร้านสุดท้ายค่ะ
ก็ทุกคนก็ได้เล่นเกมไปอิ่มหนำช้ำใจสำราญใจไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องกลับบ้านกันแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตาม EP นี้นะคะจะรอจะชม EP ต่อไปได้เลยค่ะ ไอ้นก
แบบนึง
เราจะตักพร้อมกันนะคะ
อย่าพึ่ง
ฉันเกลียดคนที่ถ่ายอาหารก่อนกินนกนับ1 ถึง 5
นับเลย
1 2 3 4 5ไอ้บ้าเร็วๆพี่คะที่เขาบอกว่ามาที่ร้านนี้แล้วต้องตะโกนว่าเมดิเตอร์เรเนียนนะแปลว่าอะไรอะคะ
อ๋อผมก็ไม่รู้ เคยเห็นรีวิว
เรามีคนพูดเหรอ
พี่คนพูดเหรอ
ประตูมันเล็กไปไหมอะเราเข้าไม่ได้อะ เปิดให้หน่อย
อันนั้นขอบ้านหลังนู้น
เอาแล้วเขาผิดหลังผิดหลัง ลงมาเร็ว คนแพ้นะคะต้องไปบอกเจ้าของร้านให้ปิดเพลงให้หน่อย
หาคนแพ้
แค่วันหลังเอาแผ่นเพลงมาเล่น เครื่องมันสั่นไปแล้วอ่ะ
เราลองปรึกษาพี่ที่ร้านดู อะไรนะพูดอะไรไม่ได้ยินเลย <laughs> อู้อีหมด
มันเห็นข้างในลูกตาใช่ปะ
จริงเหรอเขาก็เห็น
เห็นปะเห็นปะเห็น
เห็น
กำลังจะเปิดเกมให้
ดีใจไหมคะ
ใส่นมก่อน
นี่ก็ถ่ายแล้ว
ปิดเหรอ เกลียดอะเอาอันนี้ออกไป
เอออย่างเงี้ย